สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง เมื่อนี้ก็เลาะตลาดอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ซื้อผักบงได้แล้ววุ้นเส้น น้ำจิ้ม เห็ดเค็มได้แล้ว ฟาดพี่น้องทงมักใหญ่หนึ่งผักบง
โอเคเจ้าจะนอนควงเลย จะนอนเหยียบเจ้าไป นั่นละห้า
ผักกาดขาวนี่ทุ่งอะไรนี่
ที่พันกีบ ถือว่าขนาดโลละโลละสิบได้ประกาศขาว โลหนึ่งกรัมหนึ่งทงละ
เอาจักโลเอาจักทง
เดี๋ยวนี่พ่อนะ
อืม ได้เป็นพวงพี่น้อง
เราบอกให้ซื้อ มาซื้อจากพัน
นั่นได้สี่พันแล้ว
เดี๋ยวจะเอาได้ไหม
เป็นเมาหลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย
อิ่มมันนะทอน
โอ้
บ้านนี่แล้วทงนะหิวไปนี่ นะเดิน
ป้าก็จะเพิ่นไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาป้าก่อน ผู้อยู่ทางผู้ ไว้แท้ๆได้ จะสิซื้อหยังได้มาให้ลูกชาย จะซื้อหยังมาให้ลูกชายก่อนพี่น้องเอ้ย แอปเปิ้ลนี่โลเท่าไหร่บ่
มันคนโลซาวพัน กรอบบานนะ
อันนี้เด้
อันนี้โลสิบห้า
หวานอยู่บ่
หวานนี่
คือเหี่ยวแท้
อันนี้ใจเขียว ตัวนี้ใจเหลือง ตัวนี้บ่ได้ใส่ศพมันเหี่ยวไว้
อันนี้ใจยังนี่
อันนี้ใจเขียวหมากมันสิต่างกัน ใจเหลืองและหมากมันสิออกสีเหลืองๆ
บ่ อืมพี่น้อง ซื้อมาให้ลูกชายก่อนของโปรดของลูกชายพี่น้องเอ้ย
ใจเขียวก็หอมแซ่บได้เราปาดกินนะ พอบ่
ป้าเพิ่นเมื่อก่อนแล้วพี่น้อง ออก ถ่าอยู่รถถ่าแล้ว ฮ้ายเมื่อยพี่น้อง จักสิได้ครบหรือได้บ่ครบเนาะพี่น้องรอลุ้นรอชมนำกันโลด อยู่กระสอบใส่กระสอบเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย มาซื้อเครื่องของโอ้ยเหลือมหน่อยๆจักหน่อย ซื้อเครื่องของไปกินหมูกระทะเนาะ รอลุ้นรอชมว่าหมูกระทะน่ะมันจักโลกันเนาะ ว่าหมูกระทะนะจักโล รอส้มไปนำกันเลย ป้าเพิ่นไปไปทางใดเนาะ
ต้องสมัน
ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยนี่คืออาหาร ซี้นหมูพี่น้อง ในใดก็ขอขอบคุณแม่หลายๆเนาะที่ฝากเงินมาเลี้ยงเอื้อน้องของแม่น้องแทนเลี้ยงเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
มาให้หน้า
หมู อันนี้คือ หมูพี่น้องหนึ่งพันบาทพี่น้อง พันปลาย พันปลายพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
พันสองพันก็ว่าไป สิหมูยังแพงอยู่ มึงว่าสองพันได้ยังกินมูลแพง
อืม กำลังเริ่มทำแล้วพี่น้องกำลังเริ่ม
หมูแพงสองพัน สองพันบ่ได้คนแรกหมูแพงกูมือนี่เอาเคียงกันเนี่ยเฮ็ดกันเอา
พันสองพันพู้นแหละ
ไว้มาตอนนั้น
ผูกอ้อยเป็นผูกไปแล้ว
เอากระรูปลูกยังกัน
เออ มาเจอคนเสียงดัง
กำลังเริ่มซอยเลยพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่กับย่าเพิ่นยังอยู่ อยู่ตารางพู้นพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องแทนสิพาลงไปหานะพี่น้อง ดีใจบ่ บ่ปะปะ
ดีใจแต่ว่าได้กินดีใจหลายหลาย
เออ ดีใจเลยเนาะ ได้กินเลยอันนั้น ได้เฮ็ดนั่นก็ดีใจแล้วกินปีใหม่
ซ้ำว่าฉลองปีใหม่ให้แม่น
ขอบใจขอบใจมาจะลองปีใหม่ได้กินหมูกระทะ
แหลนตามหายจนพก บักเหน่าหน่อยมึงเอ้ย
บ่
ย่ากับ เฒ่าแม่มาน่ะมาฮอดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
ย่าเพิ่นกำลังสิตำแจ่ว
ไม่ปลาลุงไหมล่ะ
บักอำพ่นแม่นะแม่เอาเมื่อเด้อโดยโดย
อีลอยมานำ
บักอำพ่นแม่นะแม่เอาเมื่อเด้อ เอาเมื่อเด้อ คอยเอาเมื่อได้
ตำจิ้มแปดรส เอาผสมกับอันนี้น้ำแล้วก็จงไว้กินน้ำตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ผสมน้ำเนาะ มันจัง
คอยเอาเมื่อได้บักอำพ่นนะ
แซ่บ
อุ่น น่าใช่นอกนะ
ฮะ
บักห้ามบ่ได้โทษเอานอกบ่
อิหยังก็อุ่นนะใส่เผิ่งได้ฮะ เผิ่งเด้ อืม เปิง
พู้นพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ใจดีทางใดก็ใหญ่ทอน
ทางกรุงเทพ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
แบะบู
จัดหนักจัดเต็มมาต้อนรับปีใหม่
แบ
ต้อนรับซ้ำว่าเพิ่นเลี้ยงฉลองปีใหม่ให้
บู
ให้ลูกหลาน
อะไรเนาะ ให้ลูกหลาน
ได้อยู่ได้กิน
อยากไปได้ดอกพี่น้องกะมา ได้มาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกะกินกะจักสิปานได้ดอก
เอาน่ะบ่กินพอปานใด
พอปานนั้น
อืม <laughs> แต่ว่าโอ้ยอยู่ไสก็จะแม่นมากินเนาะสิว่าบ่แม่นนะพี่น้อง
เจ๊ซะแดดอยู่ใช่มันก็มาสแต็กนะบอก ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าอยากกะจัดกินแหละพี่น้องทางบ้านทางก็ได้ค่ะอยากมาถ่ายคลิปถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
เอาว่ากันกับน้องสละเมื่อคืนฝรั่งฝรั่งกิน
หลายบ่อนหลายที่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปกินข้าวปุ้นเลยเนาะฝรั่ง
ตีนไก่เน้นๆเนาะพี่เนาะโอ้ยอยากเด้ อ่ะโอกาสหน้ามาอีกพี่เอ้ย
โอกาสหน้าโอกาสหน้ามีใหม่
โอ้ยแอน ไปค้างมา
โอกาสหน้ามีใหม่
บักฮามอย่าเพจบักอำพ่นแม่ได้ลูก
ป้น
ว่าหาเปลี่ยนหาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่บ่แห้งเลย
อีลำ อีลำนั่นนะเมื่ออยู่อันบ้านอัน
บักมีก็อีดอก <laughs> ลงมานำลังพากันเอารถไถลงมาบ่หรือว่าได้แหละ
มึงน่ะมาแต่ไส
เก็บในห้องยางนี่เฮ้ย อันกระซ้ำนี่เบิดเท่านี้บ่
อยู่เทิงผู้ใดยังมีอยู่
เอามาละ
เอายาสิเอาสากกระเบือให้ร้านกินแล้วพี่น้องเอ้ยร้าน หึนเลย
ขั้นแขวนั่น เอาปล่อยไปแล้วลูกปล่อยไปแล้ว
อันเด้มากับเขาไปไหนได้หนึ่ง
เอาตาย
อ่ะเงื้อเงื้อเงื้อมันออกไหมลูก
ตาย
มันออกมา
เผ็ดเผ็ดได้บักพริกช่วงนี้นะมันมันบักพริกน้ำหมอก
พอหามันกินนมอะไร
เด้นะเอาถ้าเอากระซ้ำใหญ่น้ำอันยา
ดูเลี้ยงนะเจ๊น้อยเนี่ยเจ๊น้อยเขาเอาไปอีกอันนี้นะ
ใครจะเอาไป
เอ้า
มันมักออกทาง
เขาเอาไปพอแห้งเลย
ตัวหนึ่งน่ะทาชัดนะห่วยใหญ่กว่านี้ อันนั้นก็ตัวสีขาวบ่เขาเอา
เขาเหยียบ
เขาจับไป
ไปเขาเอาไป
ตัวสีขาวตัวเทิก
โอ้ยก็คือควงแต่
ตัวเทิก
งามเนาะ
สู
งาม นี่แหละคือกันกับบักอัน
มากูเห็นแคมทางเลยเห็นมีไผเอาเด้
ดอก จักฮาว่าจะพูดว่ามีผู้
บ้านชูนะควงเอา
เอา
ไม่ได้ควงนะเขาอยากได้
ใครอยากได้
ควงคือ ควงคืออะไรจัง จังไร
<laughs>
จังไรค่ะท่านผู้ชม คนจังไร ขโมยหมา เฮ้ยลูกกูได้อย่างนี้นะเฮ้ย
ก็ทำกินอยู่ลูก
ปาดรัวรัวรัว โอ้
ร้อยอย่ามาใกล้ลูกอย่าออก
ใส่แหลบอันทุงอย่างนะ สิใส่มาพริกมาพริกก็สิตำเบิดกับบ่ตำ
อม เอาเอาไว้ตำซูไว้ตำบักหุ่ง
ยำกินนะ
ใส่
บื
ของเจ้านาย
อ
ใส่กระเทียมกับมันหุ่น
มันตก ตกที่มือ
นี่ที่ร้านเฮ็ดออกมาลูกหลานนะออกมา
เอาแม่ใส่กระซ้ำใหญ่นี่แม่อ่ะห้าสิบเปิดให้ ห้ามออกไหมห้ามให้ไม่ใหญ่ล่าง ให้ไม่ใหญ่นะ
โอ้ยยังบ่ชุกยังบ่ชุก เปิดให้แม่ เปิดได้ไหม เปิด
เดี๋ยวไปเลย
เป็นตาสั่งแต่แท้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะไม่เปิดคอยเปิดดีดิ
ไปแทงอีก แทง
เห็ดเข็มทอง
เอาไปแม่ลูกนี่ กันกูใส่
อันนี้มันโมเมนน้ำตาลเด้อ
กันกูใส่เป็นนัวลายแบบกูใส่เป็นนัวลายว่ะ
อันนี้คือ อันนี้อันนี้คือน้ำตาล
<laughs> เป็นนัว
บ่แซ่บมาโอดกินจนเบิด
อืม
ผายปูหมู่บ้านนี่นะ
อืม
ไอ้แบงค์จะเคยเห็นจะเคยกินอยู่ผักตุ๊ด
โอ้น้ำกระเทียมดองกูบ่ได้เอามาอยู่เฮือนกับมี กูไข่ใส่นะ น้ำมันเขาใส่กระเทียมดองน้ำได้
อืมมันจังแซ่บ
อืมกูเพิ่นลืม ลืมเอามาเอามามีดนะ
ซื้อน่ะกินข้าวเช้ากับหยัง
ปล่อยเขากินน้ำ
ลูกก็กินเป็นกินข้าวเช้า
พังกันเลยพี่น้อง
กูดีเลยพี่น้องด่ากูเนาะ
บ่
สูกูเห็นแล้วกูสิฮุบมือ สูบ่ต้องกินเด้อ เห็นบ่ บ่ต้องกินเด้อ สิฮุบมือเห็นแล้วนี่ พี่น้องก็สิปล่อยกูเลยแหล้วเนาะ ทำอย่างนั้นได้ไง เจ๊สายแดก
นะบอกไม่อยากแค่แตกบอก
ไหนบอกไม่อยากสแต็กทำไมอยากเอือบปะจ๊ะ
ว่าเล็ดมาหัวไปซื้ออะไรพี่น้องไอ้พอได้หัว
อืมมามาที่ละอืมอืมเกิดเป็นยังไง อืมอื่นจะขึ้นไปเหตุกินอยู่ป่ะ น้องชายแล้ว ไปบ่รับเฮากันเลย
<laughs>
ตายว่ะ
น้ำหมูกระทะฮอนบ้านบัวฮอนบ้านบัวคำ
ไปบ่รับเฮา
เฮาโทรหาแล้วเพิ่นน่ะบ่บ่มีผู้ใดอยู่สู้มาเอาหญ้าสู้โลดเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
อืมมันไปแล้ว
บ่บอกกับหญ้าติงนั่นใด
อืม
มึงมาเอาหญ้ามึงโลดเพิ่นว่าเออเฮาเฮาเมื่อแต่ปากซองพุ่นเลยว่ะ
คนสุดท้าย
ผลสุดท้ายเลย
เฮ็ดแล้วโทร อืม
อืมหญ้ากำลังเริ่มตักแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังเตรียมเครื่องของกำลังอันนั้นแล้ว
เอามา
เอารถออกกันไหมนะเอาออกเอาออก
นั่งนั่ง
ไปจังปูสาด
ร้อยร้อยพี่ลูกพี่ปิ้งพี่ข้างนี้พี่ พี่เอามาพี่
คืนนั้นไม่ร้อยคือกี่เขา
ร้อยให้มันนะ
อ่าคือมีแต่หมดแท้ทอน
กำลังเตรียมพี่น้องเอ้ย
ก็มันเย็นก็เย็นเลย
มันถูกตัว
เตรียมเลยพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มดังไพ่เลย
น้ำเคี่ยวมีอยู่สิ
บ่ได้เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกินข้าวแล้วกิน
น่าน
จอบละไปที่บกเช็คมาแล้ว โอ้
มือดำมาเลยลูก
จอมป่วน
ปิดตาสร้างค่ะแต่พี่น้องเอ้ย
ท่านะท่านะ ท่านะ
อืมแจว
ออกมาเห็ดอะไร
ขอกินแน่อีร้อยอยากกินน้ำอันนี้
บัดชีว่า พูนเตาหนึ่งนะไปว่างกลางพูน
ไม่ว่า
เตานี่นะ
มันก็บ่สอบปานนั้นที่สิกินน้ำกอก
เบิ่งลูกเบิ่ง
เหนียวกินคือกบอยู่เนาะเอาขึ้นมาส่งมัน
เหียมาทิมอยู่พี่
มันจ่อยมันไม่อยู่กินข้าว
เดี๋ยวนั้นมันจะใส่หมอมัน
เอาขึ้นมาครับ
อีหยังสุเจ้าอีหยังคือแนวนี้
อืมป้านป้านมันไม่หมุนเกลือ
ทานทาน
ท่านนี่ใช่น่ะ
เออเจ้าเราจะปลาเห็นแมวแทนเอาอีบ่มาน่ะ
ทาน
ว่า ไป
ถามพวนนั่นน่ะโล
เอามาโลด
เดี๋ยวปลาแม่นำให้มันกินนม
มึงอย่าเชื่อเท่
นมมาใส่บ่ได้มีนมกินได้ได้ค่ะเอาไป กำลังเริ่มเตรียมเลยพี่น้องเอ้ยดีใจขอบคุณแม่หลายๆเนาะเดี๋ยวรอส้มรอเบิ่งรอส้มตอนกินนะพี่น้องแต่ว่าขอเป็น
ล้างมือนะไปล้างมือนะ อืมอืมอืม ไปล้างมือคนกันจะกิน
นี่นี่เอา
ไปน้องลายพี่น้องเอ้ย
บรรณภู
กำลังเตรียมแล้วพี่น้อง เราเบิ่งรอส้มตอนกินนะพี่น้องแต่ขอเป็นคลิปหน้าเนาะ ได้แม่น้องแทนกะ สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบาย